สวัสดีค่ะ ครูพลีมาแล้ว วันนี้นะคะ มารอบเย็นนะจ๊ะ <laughs> ไม่อยากจะมารอบไหนไม่ก็มานะคะ วันนี้มา 21 21 21 21 ไปด้วยกันค่ะ สร้างชีวิตใหม่ไปด้วยกัน จงใจสร้างชีวิตใหม่ไปด้วยกัน กับ 24 ชั่วโมงที่ทำตามผลลัพธ์ใหม่เกิดทันที เย่เย่เย่
ปล่อยใจให้จี๊ดจ๊าด ปลุกชีวิตเอาให้มัน
สุขเอาไว้สุขเอาไว้อย่าหวั่น
ลอยอารมณ์ลอยไปตามตะวัน
เบิกบานก่อนนะคะ ได้เวลาเฮลกันแล้วสิเรา มาคอร์สใหม่มาแล้วจ้ะ ครูพอลลี่มาแบ่งปันอีกแล้วนะคะ ยิ่งเรียนยิ่งรวย ยิ่งเรียนยิ่งสำเร็จ
ลุกขึ้นมาเร็วค่ะ ทำให้วันเป็นของเราทุกวัน
สร้างสวรรค์ในหัวใจ ใจให้สเปอร์สปาร์ เย้เย้เย้ ได้เวลาเฮลกันแล้วสิเรา เป็นชีวิตพิชิตความฝัน ภาพชัดเสียงชัดนะคะมหาเศรษฐีวันนี้ครูพอลลี่เปลี่ยนเวลาอีกแล้ว ผู้หญิงคนนี้เป็นนินจา ปล่อยใจให้สเปิร์สปาร์ ผู้หญิงเป็นคนนี้เป็นนินจาอีกแล้วนะคะ มา ใครพร้อมเรียนรู้ก็เข้ามาได้เลยนะคะครูพอลลี่ง่ายๆสบายๆมาเปลี่ยนแปลงชีวิตจงใจสร้างชีวิตไปด้วยกัน อย่ามัวนิ่งซึมเดียวไม่ทันเขา มาเปลี่ยนชีวิตเสกสร้างชีวิตใหม่ไปด้วยกัน มา
วันเป็นของเราทุกวัน ตามตะวันในหัวใจใจเธอยัง
ภาพชัดเสียงชัดนะคะมหาเศรษฐีวันนี้ครูพอลี่เปลี่ยนเวลาอีกแล้ว โอเค มารับผลลัพธ์ใหม่ไปด้วยกันง่ายๆสบายๆกับ24วันนะคะ24ชั่วโมงที่ทำตามผลลัพธ์ใหม่เกิดทันที
มาสิคะลุกขึ้นมาเร็วค่ะ วันเป็นของเราทุกวัน ตามตะวันในหัวใจใจเธอยัง
24ชั่วโมงที่ทำตามผลลัพธ์ใหม่เกิดทันทีนะจ๊ะโอเค มาเริ่มกันเลย โอเค
ช้อปปี้ ส่วนลด100 บาทช็อปมั่นใจช้อปปี้มอลล์แบรนด์ดังกว่า 1,000 แบรนด์การันตี 500% แบรนด์ชั้นนำกับสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ของใช้ภายในบ้านและอื่นๆมากมายพร้อมบริการเก็บเงินปลายทางโหลด
ได้เหงื่อเลยนะ <laughs> ได้เหงื่อเลยเหมือนกันนะจ๊ะโอเคนะคะ มา เวอร์ชันของครูเพอรี่นะจ๊ะ24ชั่วโมงที่ทำตามผลลัพธ์ใหม่เกิดทันทีในเวอร์ชันของครูเพอรี่นะคะคำสอนของแม่ครูสิตานะจ๊ะใครที่ได้ล่วงรู้กฎแรงดูดกฎจักรวาลคนคนนั้นจะเป็นคนที่โคตรโชคดีมากๆชีวิตนี้จะสามารถเสกได้สร้างได้แบบง่ายๆสบายๆถ้าคนคนนั้นเอาไปลงมือทำนะจ๊ะ
ที่แอปโพสฟินกับความสุข
มานะคะ บนโลกใบนี้คนเพียง 10% เท่านั้นที่รู้กฎแรงดูดกฎจักรวาลและคนที่ใช้ผลได้จริงก็มีน้อยมากๆเหลือเกินเนาะเพราะอะไรเป็นเพราะอะไรนะจ๊ะ มันเป็นเพราะอะไรกันนะ แน่นอนที่สุดนะคะเดี๋ยวทีมงานครูเพอรี่เขาก็จะมาตามย้อนดูอยู่แล้วเนาะแต่วันนี้ใครที่พร้อมก็เข้ามาได้เลยทักทายกันได้เลยนะคะครูเพอรี่มาเริ่มคอร์สใหม่อีกแล้วนะคะจงใจสร้างชีวิตดีๆไปด้วยกันนะคะกับ24ชั่วโมงที่ทำตามผลลัพธ์ใหม่เกิดทันทีเย่ๆๆนะคะ มาใครว่างก็เข้ามาฟังได้เลยนะจ๊ะใครไม่ว่างก็ ค่อยมาย้อนก็ได้นะคะเอาที่เราสะดวกสบายง่ายๆสบายๆ เอาที่เราเบิกบานนะจ๊ะ โอเค โอเค สวัสดีพี่ครูทองรักค่ะ มาไวมากค่ะ วันนี้นะคะเอาที่แม่สบายใจนะคะเอาที่แม่เบิกบานนะคะ เวลาไหนก็มานะคะอยากมาเวลาไหนก็มานะคะ โอเคนะคะทุกคนค่ะมาจงใจสร้างชีวิตใหม่ไปด้วยกันกับครูเพอร์รี่อีกแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ มาจงใจสร้างชีวิตใหม่ไปด้วยกันกับ 24 ชั่วโมงที่ทำตามนะคะผลลัพธ์ใหม่เกิดทันทีเย้เย้เย้ โอเคนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ตื่นเต้นมากเลย นะคะ21 21 21นะคะถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากที่จะเสกสร้างชีวิตของตัวเองนะคะคุณจะต้องเอาตัวเองให้อยู่ในแดนบวกๆตลอดเวลานะคะ21 21 21ทุก21 21 21นะคะถ้าคุณทำได้แน่นอนที่สุดชีวิตใหม่ของคุณไฉไลแน่นอนนะคะทุกคนค่ะ โอเคครูเบอรี่ไม่อารมณ์พบละ <laughs> วันนี้มาเร็วค่ะครู <laughs> โอเคนะคะ แน่นอนที่สุดไม่ว่าคุณจะเป็นใครมาจากไหนก็แล้วแต่เนาะครูเพอรี่ชอบที่จะพูดคำนี้มากๆเพราะว่าอะไรเพราะเรานะคะเราเป็นคนคนหนึ่งเลยที่เป็น เกิดมาจากคนครอบครัวยากจนครอบครัวชาวไร่ชาวนาเนาะครอบครัวไม่ได้มีต้นทุนไม่ได้มีต้นทุนเงินไม่ได้มีต้นทุนชีวิตไม่ได้มีต้นทุนอะไรแต่ต้นทุนใจของเรามีต้นทุนใจของเรามันไม่เคยยอมแพ้ต่อโชคชะตาที่เราเกิดมานะคะเราไม่ยอมจำนนกับโชคชะตาที่เรามีอยู่อะดังนั้นคือเรา อยากที่จะมีชีวิตดีๆเหมือนคนอื่นเขาเนาะดังนั้นครูพลีเองจึงเป็นคนที่ชอบที่จะ ขวนขวายหาความรู้นะคะก่อนที่จะมาเจอกฎแรงดูดกฎจักรวาลเป็นคนหนึ่งที่อ่านหนังสือมาเยอะมากๆเลยนะคะครูพลี <laughs> บอกได้เลยนี่คือแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะจ๊ะนะคะนี่คือแค่ส่วนหนึ่งของหนังสือที่ครูเพอรี่อ่านนะยังมีอีกตรงนู้นยังมีอีกเพียบเลยนะคะ ดังนั้นนะคะทุกคนคะประสบการณ์ของคนเราใครคนไหนที่อยากที่จะเป็นคนสำเร็จในชีวิตเนาะเมื่อคุณมองหาคุณจะมองเห็นอยู่แล้วทุกสิ่งทุกอย่างถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยย่อท้อกับชีวิตตัวเองเป็นคนคนหนึ่งที่อยากที่จะพัฒนาตัวเองให้ก้าวไปเรื่อยๆให้พัฒนาตัวเองนะคะให้พัฒนาตัวเองให้เป็นคนที่สำเร็จได้ วันนี้ถ้าคุณยอมแพ้กับโชคชะตาชีวิตคุณก็อยู่ที่เดิมค่ะนะคะถ้าคุณอยากที่จะ เสกสร้างชีวิตของเราให้เราเหมือนกับไอดอลของเราเหมือนกับไอดอลที่เราไปเสพเขามาเหมือนกับแม่ครูสิตาเหมือนกับคนสำเร็จอีกเยอะแยะมากมายบนโลกใบนี้เนาะที่ล่วงรู้กฎแรงดูดกฎจักรวาลมีเพียง 10% เท่านั้นนะคะดังนั้นคือเนาะ แต่บางคนเขาก็รู้เขาก็คิดว่ามันเป็นเรื่องงมงายโน่นนั่นนี่ก็แล้วแต่จะคิดแล้วแต่จะอะไรแต่เหนือสิ่งอื่นใด คือคุณจะรู้หรือไม่รู้คุณก็ได้ใช้มันอยู่แล้วนะคะเพราะเราได้ใช้มันผ่านความรู้สึกผ่านความรู้สึกนึกคิดของเรานี่แหละว่าเรานึกสิ่งไหนเราอยากจะเป็นแบบไหนเราอยากจะได้อะไรเข้ามาในชีวิตเราก็นึกแล้วคุณปรารถนาแล้วคุณส่งความรู้สึกออกไป นะคะ <laughs> อ่านเยอะมากๆค่ะครูเมื่อก่อนอ่านเยอะกว่านี้นะคะดังนั้นคือไม่แปลกใจเลยว่าทำไมครูเพอรี่ถึงได้มาเจอกฎแรงดูดกฎจักรวาลเนาะเพราะนะคะ the law of attraction ใช่ไหม <laughs> ภาษาอังกฤษ accent ไม่ได้นะคะแต่ก็พอได้นะคะ the law of attraction ใช่ไหม ดึงดูดนะคะดึงดูดดึงดูดดึงดูดเข้ามา เพราะเราเป็นคนหนึ่งที่แบบว่าศึกษาหาความรู้อยากที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตหนังสือยังมีอีกเยอะเลยค่ะตรงนู้นยังเอามาไม่หมด <laughs> เนาะนะคะดังนั้นคือเมื่อเรามองหาสิ่งไหนคุณก็จะได้สิ่งนั้นเมื่อคุณปรารถนาที่จะมีชีวิตแบบไหนมีหลายๆคนที่แบบว่าปฏิเสธไหมล่ะว่าคุณเคยแบบว่าเคยคิดตอนเป็นเด็กว่า คุณอยากจะเป็นครูคุณอยากจะเป็นหมอหรือคุณอยากจะเป็นคนที่ ชีวิตนี้ฉันคงจะได้แฟนแก่หรือชีวิตนี้ฉันคงจะได้แฟนหนุ่มหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราเคยปรารถนาเอาไว้อะ มันจะกลับมาตอบสนองคุณค่ะนะคะมันจะกลับมาตอบสนองเราอยู่แล้วนะคะซึ่งกฎแรงดูดกฎจักรวาลนะคะวันนี้นะคะทุกคนจ๋า เนาะหลายๆคนบางคนส่วนใหญ่ที่ไม่ได้ประสบความสำเร็จในชีวิตเลยเนาะเพราะนะคะ เรื่องของตัวเองนะเรื่องของตัวเองนี่ไม่รู้หรอก ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนอะไรยังไงแล้วแต่ลมจะพาพัดพาไปเนาะ แต่เรื่องของคนอื่นนี่รู้ดีไปหมดนะคะเรื่องของคนอื่นนี่ถามแม่แม่เป็นนิวนะคะแม่เป็นแบบข่าวสำนักข่าวใหญ่เนาะ <laughs> หลายคนส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้นถ้าคนที่ไม่ได้นะคะยังไม่ได้ประสบความสำเร็จในชีวิตเนาะ เรื่องของคนอื่นฉันรู้ดีไปหมดคนไหนมีผัวกี่คนคนไหน รักคนไหนคนไหนเป็นแฟนคนไหนคนไหนดาราคนไหนแต่งกันแล้วดาราคนไหนเลิกกันแล้วกูรู้ดีไปหมดนะคะ รู้ดีไปหมดแต่เรื่องของเจ้าของไม่ได้รู้เรื่องเลยว่าจะต้องไปแบบไหนอะไรยังไงนะคะเรื่องของตัวเองไม่รู้เลย <laughs> มีนะคะมีนะคะทุกคนที่ครูพอลลี่พูดมานี่คือมีนะมีทั้งหมดเลยนะคะ เรื่องของตัวเองยังเอาตัวไม่รอดเรื่องของตัวเองยังแบบว่า ฉันจะกินอะไรวันนี้ฉันจะใช้ชีวิตให้มันผ่านไปวันๆวันๆใช้ชีวิตให้มันผ่านไปวันๆเฉยๆใช้ชีวิตแบบ ใช้เวลาเปลืองมากๆนะคะใช้เวลาเปลืองมากๆกับเรื่องราวที่มันไร้สาระเรื่องราวที่มันไม่ได้ส่งเสริมให้ตัวเองนะคะ เรื่องราวที่มันไม่ได้ส่งเสริมให้ตัวเอง พัฒนาก้าวกระโดดไปสู่จุดมุ่งหมายที่คุณอยากจะเป็นน่ะนะคะ บางคนใช้เวลาเปลืองใช้เวลาไปวันๆใช้เวลาแบบว่า เอามันไปวันๆน่ะ เอามันไปวันคืออะไรนะคะ เอามันไปวันๆไปส่องคนโน้นไปส่องคนนั้นไปส่องคนนี้อีนั่นไปถึงไหนแล้วอีนั่นไปถึงไหนแล้วไปหัวเราะเขาไปโน่นนั่นนี่แต่ชีวิตของเจ้าของนี่ไม่ได้สนใจเลยว่าตอนเนี้ยณวันเนี้ยกูยังไม่มีจะกินเลยก็มีนะทุกคนนะคะ ดังนั้นนะคะกฎแรงดูดกฎจักรวาลเขาไม่สนค่ะว่าคุณจะเป็นใครมาจากไหนนะคะเขาไม่สนว่าคุณจะมีผัวมาแล้วกี่คนนะคะ เรื่องนี้ก็กระทบใครหลายๆคนนะคะไม่ได้ว่าใครหรอกครูเพอรี่เองนะคะ สวยๆอย่างนี้นะคะคุณจะมีสามีมาแล้วกี่คนคุณจะมีแฟนมาแล้วกี่คนก็ไม่เกี่ยวค่ะนะคะ จริงค่ะเรื่องตัวเองนี่ไม่รู้เลยว่ากูจะไปทางไหนเรื่องตัวเองนี่คิดแต่ว่าแบบ มันก็ดีมันดีนะทุกคนมันดีนะตรงที่ว่าเราเข้าข้างตัวเราเองถูกต้องไหมมันดีนะคะแต่นะระหว่างเข้าข้างตัวเราเองเห็นแก่ตัวกับเห็นแก่อะไรนะรักตัวเองให้เป็นนะมันคนละเรื่องกันนะทุกคนนะคะรักตัวเองเป็นคือนะคะคือเรารักตัวเองเป็นอ่ะเรามอบสิ่งดีๆให้กับตัวเราเองเนาะ มา กินอิ่มดูแลสุขภาพตัวเองกินอิ่มนอนหลับโน่นนั่นนี่ไม่ไปใส่ใจกับเรื่องราวของคนอื่นไม่ไปแบบเอาหูไปส่องแต่เรื่องคนอื่นเอาเวลาที่มันมีอยู่ในชีวิตอันน้อยนิดมาพัฒนาตัวเอง มาพัฒนาตัวเองมาทำให้ตัวเองเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด the best version ใช่ไหม the best version ให้พัฒนาให้ตัวเองเป็นไอดอลในแบบที่ตัวเองปรารถนาคนในอนาคตของคุณนะเอาตัวเองไปอยู่ตรงนั้นนะคะ และกฎแรงดูดกฎจักรวาลเขาไม่สนค่ะว่าคุณจะเป็นใครมาจากไหนประเทศนอกประเทศ อิตาลีออสเตรเลียฝรั่งเศส หรือเยอรมันหรืออะไรใดๆก็แล้วแต่เขาไม่สนว่าคุณเป็นคนประเทศไหนแต่เขาสนที่ความรู้สึกของคุณเขาสนที่ความรู้สึกของคุณว่าคุณรู้สึกแบบไหนคุณปรารถนาสิ่งไหนส่งอารมณ์แบบไหนออกไปนะคะ ส่งอารมณ์แบบไหนออกไปคุณก็จะ ได้รับแบบนั้นแหละนะคะดังนั้นทำไมนะคะคุณถึงจะต้องมีโฟกัสคุณจะต้องมีการ โฟกัสให้มันแม่นยำถึงสิ่งที่เราปรารถนาในชีวิตของเรานะคะ โฟกัสให้แม่นยำไปเลย นะจ๊ะ บวกดึงดูดบวกลบดึงดูดลบ ดังนั้นทำไมคนที่เขาประสบความสำเร็จในชีวิตเยอะแยะมากมายนะคะทุกคนค่ะเนาะมันมีทั้งคนที่ประสบความสำเร็จคนที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่เขา เป็นคนที่โฟกัสได้แม่นยำและเขามองโลกในแง่บวกนะคะ <laughs> ครูเบอรี่นะคะวันนี้คือเป็นวันเปิดคอร์สนะจ๊ะทุกคนค่ะวันนี้เป็นวันเปิดคอร์สนะคะ ไม่มีใครคนไหนที่แบบว่า perfect มาตั้งแต่เกิด อยู่ที่ว่าวันนี้ คุณพร้อมที่จะเรียนรู้ไหมคุณพร้อมที่จะเป็นคนใหม่ไหมนะคะไม่มีใครที่ perfect มาตั้งแต่เกิดส่วนน้อยที่จะ perfect มาตั้งแต่เกิดถูกต้องไหมเกิดมาบนกองเงินกองทอง แต่เหนือสิ่งอื่นใดถ้าคุณเป็นคนที่แบบว่า พร้อมที่จะเรียนรู้และฝึกฝนเพราะทุกๆวันที่เราประสบพบเจอมันก็เหมือนกับการที่เรา ออกรบทุกวันอยู่แล้วอยู่ที่ว่าเรานะคะเราจะรบชนะไหมจะรบชนะเพื่อไปสู่จุดมุ่งหมายในชีวิต ชนะหรือไม่ชนะขึ้นอยู่กับอารมณ์ของคุณนะคะ เหนือสิ่งอื่นใดไม่มีใครที่แบบว่า อย่ามาแข่งกันว่าใครเก่งที่สุดใครเจอใครลำบากมาที่สุดมากที่สุดครูเพอรี่เองเป็นคนหนึ่งนะคะที่คือติดอันดับต้นๆแน่นอนถ้าจะเอามาแข่งกันนะคะ <laughs> ติดอันดับต้นๆแน่นอนเพราะผู้หญิงคนนี้ทำมาเยอะค่ะนะคะสากกระเบือยันเรือรบนะคะงานโรงงานงานห้างงานอะไรที่เขารับจ้างแล้วมันได้เงินเลี้ยงชีพเลี้ยงชีวิตของเราเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ของเราเพราะคนคนนี้เป็นคนที่แบบ คืออะไรที่ได้เงินกูทำได้หมดเพื่อพ่อแม่เพื่อคนที่เรารักสบายนะคะครูเพอรี่จะเป็นคนแบบนั้นมาตั้งแต่เด็กแล้วดังนั้นคือมันจึงเป็นการที่เราแบบเราไม่เคยย่อท้อในชีวิตเราอยากที่จะพัฒนาตัวเองเพื่อให้ เราได้ใช้ชีวิตสุขสบายในอนาคตในบั้นปลายที่มันรวดเร็วที่สุดเพราะเวลามันก็จำกัดนะคะทุกคนค่ะคนเราเกิดมาทุกคนต้องตายอยู่ที่ว่าวันนี้ถ้าคุณมามัวนั่งเศร้าโศกเสียใจกับอดีตที่ผ่านมา คุณก็ไม่พัฒนาคุณก็ถอยหลัง อยากที่จะพัฒนาตัวเองลืมอดีตให้ได้อย่ามานั่งเถียงกันว่าฉันลำบากมาขนาดไหนฉันเจออะไรมาเยอะแยะมากมายฉันมานั่งร้องห่มร้องไห้อยู่เพื่อนะคะ ร้องไห้คุณร้องไห้ได้ค่ะคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตจริงๆไม่ใช่ว่าเขาไม่เคยร้องไห้ไม่ใช่ว่าเขาไม่เคยล้ม แต่เขาปาดน้ำตาได้ไวกว่าคุณต่างหากล่ะนะคะ เขาปาดน้ำตาได้ไวกว่าคุณเขาไม่มามัวนั่งเสียใจเสียเวลาค่ะเสียเวลาชีวิตเสียเวลาชีวิตในการที่จะไปต่อในการที่จะเสกสร้างชีวิตของคุณ มานั่งจมปักอยู่กับอดีตทำไมนะคะ ทิ้งมันไปอดีตคือบทเรียนที่มันล้ำค่าอดีตคือบทเรียนที่มันสอนให้เราโตขึ้น และพัฒนาขึ้นพัฒนาขึ้น แล้วคุณจะไปจมอยู่กับมันทำไมอดีตให้มันเป็นอดีตไปให้มันเป็นบทเรียนอันล้ำค่าของเราเพื่อที่จะให้เราไม่ไปทำผิดซ้ำซากนะคะไปต่อเสมอไปต่อเสมอทุกคนนะคะ แน่นอนที่สุดใครที่อยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตเนาะคุณจงใจสร้างชีวิตค่ะเอาความดีของเราเป็นที่ตั้งแน่นอนที่สุดคนที่เขาทำดีย่อมได้ดีอยู่แล้วนะคะซึ่งครูพอลลี่เองเป็นคนที่ยึดมั่นถือมั่นมากๆกับการที่เราแบบฉันเชื่อมั่นในความดีของฉันน่ะนะคะคือเราเชื่อมั่นในความดีของเราเราไม่เคยไปฆ่าใครตายอะ <laughs> นะคะเราเชื่อมั่นในคุณงามความดีของเรา การคิดบวกการกตัญญูรู้คุณสำนึกรู้คุณ ในถิ่นฐานบ้านเกิดในสำนึกรู้คุณในพ่อแม่สำนึกรู้คุณใน ทุกสรรพสิ่งที่เราโตมาทุกสรรพสิ่งที่เราให้ทำให้เราเจริญเติบโตขึ้นนะคะสำนึกรู้คุณคุณงามความดีของคุณจะกำหนดอนาคตของคุณได้เมื่อคุณเชื่อมั่นและคุณมั่นใจใน คุณงามความดีของคุณนะจ๊ะทุกคนค่ะเสกสร้างชีวิตใหม่ไปด้วยกันนะคะอยู่ในแดนบวกๆสม่ำเสมอนะคะอยากจะมีชีวิตครอบครัวสมบูรณ์ขนาดไหนคิดถึงอนาคตเข้าไว้มองเห็นมันบ่อยๆ มองเห็นมันบ่อยๆใส่พลังงาน บวกๆเข้าไปอยากจะขายดีใส่พลังงานความขายดีมองเห็นว่าสินค้าของฉันหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ อยากจะมีชีวิตดีๆมองเห็นเราอยู่กับอนาคตอยู่กับชีวิตครอบครัวอันอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งอยู่กับครอบครัวอยู่กับพ่อแม่ลูกอยู่กับครอบครัวของเราที่มันครอบครัวใหญ่ขนาดไหนเห็นภาพบ่อยๆเห็นภาพบ่อยๆจงใจสร้างชีวิตของเราเสกสร้างชีวิตของเราเห็นบ่อยๆเห็นบ่อยๆเพราะกฎแรงดูดกฎจักรวาลนะจ๊ะ ทำงาน2ครั้งเสมอ กฎแรงดูดกฎจักรวาลทำงาน2ครั้งเสมอเมื่อคุณรู้สึกถึงมันได้คุณถึงจะได้รับมันนะคะอนาคตที่คุณเสกสร้างเองมันจะต้องออกมาจากความรู้สึกที่แท้จริงของคุณนะคะเมื่อคุณรู้สึกถึงมันคุณก็จะได้รับมันอยู่กับครอบครัวที่อุดมสมบูรณ์มั่งคั่งนะคะไม่อยู่ในด้านลบๆอะไรที่มันเป็นอดีตที่มันทำให้เราเจ็บช้ำใจอย่าไปคิดถึงมันตัดมันออกไปซะนะคะตัดมันออกไปซะ และ รู้สึกถึงมันเดี๋ยวนี้เลยนะคะไม่ผัดวันประกันพรุ่งจงใจสร้างเสกสร้างชีวิตของเราตั้งแต่วันนี้นะคะไม่มีคำว่าสายเกินไปค่ะถ้าคุณเป็นคนที่เอาจริงถ้าคุณเป็นคนที่เริ่มต้นใหม่ได้เสมออดีตที่ผ่านมาตัดมันออกไป เรามาเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยการคิดดีคิดบวก เคยอิจฉาใครเปลี่ยนมาเป็นชื่นชมยินดีเคยมองใครในแง่ลบๆในแง่ร้ายๆในแง่ที่แบบอิจฉาริษยาเบ้ปากมองบนเปลี่ยนมาเป็นชื่นชมยินดีเปลี่ยนมาเป็น ดีใจกับเขาจังเลยดีจังเลยฉันก็มีชีวิตดีๆแบบนี้เหมือนกันเห็นอนาคตของตัวเองไปแล้วเรียบร้อยว่าคุณเป็นคนที่มีชีวิตดีๆขนาดไหนนะคะเห็นตัวเองบนอนาคตของเราในอนาคตของเราเรียบร้อยแล้วเห็นตัวเราเองเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดในอนาคตของเราเรียบร้อยแล้วเมื่อคุณนะคะเมื่อคุณรู้สึกได้เมื่อคุณเห็นมันคุณก็จะได้ถือมันไปดูใน The Secret นะจ๊ะทุกคนค่ะความลับสั้นๆความลับในชีวิตที่คนบนโลกนี้เพียง 10% เขาร่วงรู้นะจ๊ะเมื่อคุณรู้แล้วคุณจะช้าอยู่ใหญ่ลงมือทำวันนี้ก็ยังไม่สายค่ะทุกคนค่ะลงมือทำคิดดีคิดบวกมองทุกสรรพสิ่งให้มันเป็นแง่บวกๆชื่นชมยินดีตัวเองรักตัวเองให้เป็นเห็นคุณค่าของตัวเราเองสร้างพลังใจใหม่ๆให้กับตัวเรานะคะอย่าไปท้อแท้กับอดีตที่มันผ่านมา อย่าท้อแท้กับอดีตที่มันผ่านมา คนเรามันผิดพลาดกันได้อยู่แล้วค่ะ อยู่ที่ว่าวันนี้เมื่อคุณมองเห็นความผิดพลาดของคุณแล้ว คุณเอามันมานะคะ คุณเอามันมาเป็นบทเรียนและเสกสร้างชีวิตใหม่ของเราได้สม่ำเสมออยู่แล้ว สวัสดีคุณสุขรัตน์สวัสดีมหาเศรษฐีทุกท่านนะจ๊ะครูเพอรี่มาสร้างคอร์สใหม่มาจงใจสร้างชีวิตไปด้วยกันง่ายๆสบายๆนะคะ เห็นอนาคตของตัวเราเรียบร้อย อย่าไปสนใจกับอดีตค่ะ อดีตมันจบไปแล้ว เราไม่สามารถที่จะกลับไปแก้ไขมันได้ เราไม่สามารถที่จะนั่ง อะไรนะ เราไม่สามารถที่จะนั่งอะไรนะ time machine กลับไปแก้ไขมันได้นะคะ อดีตที่มันผ่านมา แม้คุณจะเคยผิดพลาดมา แม้คุณจะเคยผิดพลาด แม้คุณจะเคยทำผิดมา หรือใดๆก็แล้วแต่คนเรามันผิดพลาดกันได้ อยู่ที่ว่าวันนี้คุณให้อภัยตัวคุณหรือเปล่า ให้อภัยตัวเราแล้วพร้อมที่จะไปต่อเสมอ ให้กำลังใจตัวเองเป็นพลังใจให้กับตัวเราเองว่าฉันเก่งฉันสุดยอดฉันยอดเยี่ยมฉันทำได้ ฉันเรียนรู้ได้ฉันฝึกฝนได้ฉันพัฒนาได้ฉันพัฒนาแบบก้าวกระโดด แน่นอนที่สุดเมื่อคุณชื่นชมยินดีตัวคุณเอง และคุณมองเห็นแต่สิ่งที่มันเป็นไปได้เสมอ สิ่งที่คุณปรารถนาต้องการจะถูก attract <laughs> จะถูกดึงดูดเข้ามาหาคุณนะคะ อยู่ที่ว่าวันนี้เราอย่าไปบวกบวกลบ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 บวกบวกมันไม่มีอะไรดีขึ้นดังนั้นคือนะคะ ใครคนไหนที่แบบว่ายังคงมองเห็นสิ่งต่างๆ ที่มันเป็นด้านลบๆอยู่เปลี่ยนใหม่ เป็นมองด้านบวกๆทุกสิ่งที่มันเข้ามา เปลี่ยนให้มันเป็นด้านบวกๆเปลี่ยน story เปลี่ยนเรื่องราวลบๆให้มันเป็นเรื่องราวบวกๆเรื่องราวลบๆเข้ามาก็เปลี่ยนเป็น ดีนะเหตุการณ์นี้ขอบคุณมากเลยนะเหตุการณ์นี้ที่มันเข้ามาทำให้ฉันโตขึ้นทำให้ฉันเรียนรู้ได้และทำให้ฉันไปต่อได้ ขอบคุณทุกๆเหตุการณ์ที่เข้ามา ขอบคุณทุกๆบุคคลที่เข้ามาเป็นครูให้กับฉัน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเป็นครูในชีวิตของฉันทำให้ฉันเก่งขึ้นทำให้ฉันมองเห็นโลกกว้างมากขึ้นทำให้ฉันพัฒนาตัวเองแบบก้าวกระโดดนะคะ แน่นอนทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราล้วนๆค่ะ วันนี้อยู่ที่ตัวเราเราเชื่อว่าเราได้เราก็ได้ เราเชื่อว่าเราสำเร็จเราก็สำเร็จ เพราะเหนือสิ่งอื่นใดไม่มีใครคนข้างๆเรา แม้เขาจะตบมือชมเชียร์เราให้กำลังใจขนาดเราขนาดไหน ก็ไม่สู้กับตัวเราเอง ไม่สู้กับพลังใจที่เรามี ในตัวเราเองนะคะเสกสร้างชีวิตไปด้วยกันง่ายๆ สบายๆเนาะ พลังใจที่มันมีจากตัวเรา มันสามารถที่จะเสกสร้างอะไรก็ได้ จิตใต้สำนึกของเรา เขาเป็นยักษ์จินนี่ที่คอยรับคำสั่งเราอยู่แล้ว เราอยากจะมีชีวิตแบบไหน คุณเสกสร้างได้เลยค่ะ ง่ายๆ สบายๆนะคะ ไปต่อเสมอในเส้นทางที่คุณ จะไปประสบความสำเร็จในชีวิต อยากจะเป็นคนแบบไหนไปมองไอดอลของคุณเยอะๆนะคะ เสกสร้างจงใจสร้างชีวิตไปด้วยกันกับ 24 ชั่วโมงที่ทำตามผลลัพธ์ใหม่เกิดทันทีนะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้ไปแล้วขอบคุณค่ะ ทุกคนทำได้